ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เรียกว่าเรามีคนหลาย ๆ ชาติหลาย ๆ วัฒนธรรมเนี่ยมาอยู่รวมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนจีน คนต่างชาติเลยหลายชาติมากมาอยู่ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาเชื้อชาติอะไรแตกต่างกัน แต่เราก็ยังเป็นคนไทยด้วยกันเนาะและช่วงเวลาที่สำคัญนะครับในการเฉลิมฉลองเนี่ยนั่นก็คือช่วงเวลาคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่เนาะทีนี้เนี่ยเราก็จะมีสถานที่นะครับเอาไว้ถ่ายรูปเก๋ๆมาแนะนำนะ ก็สำหรับใครที่อยู่โซน ตั้งแต่ฝั่งเนี้ยสำโรง อ่อนนุชอะไรเป็นต้นไปนะครับ มีที่หนึ่งที่เราอยากแนะนำนะ นั่นก็คือ True Digital 101 เขาอะตกแต่งสถานที่แล้วก็มีต้นคริสต์มาสนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าไม่อยากจะไปไกล ไม่อยากจะเข้าเมืองไปไกลๆเนี่ยก็สามารถมองนะสถานที่ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดถ่ายรูปสวยๆออกมาได้อะใครมีรูปสวยๆของ True Digital 101 เนี่ยก็เอามาอวดได้นะครับ ใน True Digital 101 ไม่ใช่มีเฉพาะแค่ถ่ายรูปสวยนะ มีสถานที่ช้อปปิ้งนะ มีร้านข้าวร้านอาหารมากมายเลย ก็ยังไงเนี่ย ถ้าใครอยู่โซนนี้ไม่อยากจะเดินทางเข้าเมืองไปไกลๆเนี่ย ก็สามารถที่จะ ไปถ่ายรูปสวยๆกันได้ครับที่ True Digital 101 เนาะ อ่ะ อยู่สถานี BTS ปุณณวิถีเท่านี้เองครับ แบบ ไม่ไกลมากเนาะ